อ้าวอีกเบอร์หนึ่งหายไปไหนอ่ะเกียว เกียวพ่อขอก่อนพ่อขอท้ายนะ ให้พ่อนะให้ตรงๆเลย อ้าว เอ้า มา เดี๋ยวมาดูกันซูซ่าให้เลขอะไร ซูซ่า สวัสดีครับผมน้องดีดกาแฟครับผม เดี๋ยววันนี้ไปกันอย่างรวดเร็วเลยวันนี้ผมจะให้เด็กๆมาจับเบอร์เล่นจับเบอร์กันจับเบอร์ทั้งหมด3ตัวป่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้เลขอะไรกันบ้างไปกันอย่างรวดเร็วเลยไป ตอนนี้ผมก็ทำเบอร์เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวผมจะให้เด็กๆเล่นจับเบอร์กันจับ3ตัวอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย มา เดี๋ยวไม่ใช่ขนมอ่ะเดี๋ยวเธอจับนะ มา นี่เร็ว อ่ะมา ดู อ่ะเธอให้พ่อ3เบอร์นะ เร็วให้พ่อ3เบอร์ อ้าวซูซ่าร่วมด้วยก็ได้อ่ะ ซูซ่ามาไหน เร็วให้พ่อคนละเบอร์อ่ะซูซ่าได้1แล้ว อ่ะมา เดี๋ยวมาดูกันซูซ่าให้เลขอะไร ซูซ่าให้0นะ0อ่ะเดี๋ยว1 2 3อ้าว ไหนใครได้เลขอะไรเธอให้เธอมั่งให้เธอมั่งให้เธอมั่งเธอ อะไรอ้าวสวย สวยให้ สวยให้ สวยให้เลข3
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ต่อไปอีกเบอร์หนึ่งนะเลข1
มันยอดมาก
2 3 4 5 6 7 7 8 9อ้าวอีกเบอร์หนึ่งหายไปไหนอ่ะเกียว พ่อขอก่อนพ่อขอ ได้ดูดิ ให้ไปจับไม่ใช่ไปกินกินไม่ได้หรอกกินไม่ได้อันตราย ท้ายนะ ให้พ่อนะให้ตรงๆเลย อ้าว เอ้า เธอให้แล้วเธอให้แล้วที่เหลือเก็บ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 ก่อนเก็บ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 ก่อน เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลยเธอให้แล้วเธอให้มาแล้ว โอเคโอเคเธอให้มาแล้ว เธอให้เลข6 5 โอเคโอเคโอเค สรุปว่าได้มาแล้ว3ตัว นี่ เลข0ซูซ่าเป็นคนให้นะซูซ่าให้0ต่อไปเจ๊สวยนี่เจ๊สวยนี่ให้เลข3เจ๊สวยให้เลข3อาจารย์เทิงปกติอาจารย์เทิงเนี่ยจะจับคนเดียววันนี้จับรวมเลยอาจารย์เทิงให้6นะอาจารย์เทิงให้6โอเค ครับผม ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย